สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wichuda เซกาเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3 เลขที่ 19 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสรุปเรื่องทฤษฎีดนตรีสากลเบื้องต้นค่ะ เสนอคุณครูอานนท์ไข่นุ่นหลายค่ะ ทฤษฎีดนตรีสากลเบื้องต้น พื้นฐานความรู้เรื่องโน้ต ตัวโน้ตทั้งหมดตามที่เราคุ้นเคยคือ โดเรมีฟาซอลลาทีโด โน้ตแต่ละตัวจะถูกเรียงอีกชื่อหนึ่ง โดยนำเอาตัวอักษรภาษาอังกฤษมาดังนี้ C เท่ากับโด D เท่ากับเร E เท่ากับมี F เท่ากับฟา G เท่ากับซอล A เท่ากับลา B เท่ากับทีค่ะ ซึ่งจะอธิบายได้ง่ายจากคีย์บอร์ดดังนี้ค่ะ อธิบายเพิ่มเติมจากรูปดังนี้ค่ะ ให้ลูกศรชี้ขึ้น เป็นสัญลักษณ์แทนเสียงที่สูงขึ้นไป โดยการใช้เครื่องหมายชาร์ปค่ะ ให้ลูกศรชี้ลง เป็นสัญลักษณ์แทนเสียงที่ต่ำลงมา โดยใช้เครื่องหมายแฟลตค่ะ ระดับเสียงและชื่อทางดนตรี บรรทัด 5 เส้นมีส่วนประกอบคือจำนวนเส้น 5 เส้น และจำนวนช่อง 4 ช่องค่ะ การบันทึกตัวโน้ตลงบนเส้น 5 เส้นทำได้ 2 แบบมีดังนี้ค่ะ 1. ให้หัวตัวโน้ตวางบนเส้น 2. ให้หัวตัวโน้ตวางในช่องค่ะ เราจะบอกชื่อตัวโน้ตได้ต้องมีเครื่องหมายกำกับไว้หน้าตัวโน้ตค่ะ เครื่องหมายเฉพาะเรียกว่าเครื่องหมายประจำหลักมี 2 ชนิดค่ะ บรรทัด 5 เส้นประกอบด้วย 1. บรรทัด 5 เส้น เกิดจากเส้น 5 เส้น ขีดซ้อนกันในแนวดิ่ง บอกให้ทราบถึงระดับเสียงของดนตรีหรือตัวโน้ต มีค่าเสียงที่ต่างกันจากต่ำไปสูงค่ะ การบันทึกตัวโน้ตลงบรรทัด 5 เส้น เส้นน้อย คือเส้นสั้นๆ ที่อยู่ต่ำกว่าหรือสูงกว่าบรรทัด 5 เส้น ควรใช้วิธีการเปลี่ยนกุญแจประจำหลัก หรือใช้เครื่องหมายคู่ 8 ช่วย กุญแจ คือสัญลักษณ์ทางดนตรีที่บันทึกไว้ที่บรรทัด 5 เส้น เพื่อกำหนดระดับเสียงโน้ตที่อยู่ในช่อง และอยู่บนเส้นของบรรทัด 5 เส้น กุญแจที่ใช้มีดังนี้ค่ะ 1. กุญแจซอล คือกุญแจที่กำหนดโน้ตซอลอยู่บรรทัดเส้นที่ 2 นิยมใช้ในกลุ่มนักดนตรีนักร้องค่ะ 2. กุญแจฟา คือกุญแจที่กำหนดโน้ตอยู่บรรทัดเส้นที่ 4 นิยมใช้กับเสียงร้องหรือเครื่องดนตรีที่มีเสียงต่ำ การกำหนดความสั้นยาวของเสียงดังนี้ค่ะ โน้ตตัวหยุดมีดังนี้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ